สวัสดีตอนเย็นๆจ้า วันนี้ก็จะพามาดูดอกไม้อีกแล้วค่ะ ดอกอะไรนะ บ้านเราเรียกดอกอะไรอะ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกกุรุกุมานะคะ ภาษาไทยไม่รู้อีกแล้ว ขอโทษจ้า จะพามาดูดอกไม้ดอกไม้นะจ๊ะ ความงามของดอกไม้กำลังบานให้สวยๆค่ะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ข้างหลังก็เป็นสีขาวค่ะ ข้างหลังแถวนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ จะพามาดูดอกไม้ดอกไม้นะจ๊ะ สีขาวสีขาวสีขาวค่ะ สวนนี้ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ความยาวก็ไม่เยอะนะคะ สีนี้สีขาวนี่สองแถวค่ะ เห็นไหมคะ เห็นบอเห็นบอเห็นบอ <laughs> ดัดเด็ดมาแล้วค่ะที่ทางประตู พอดีนึกขึ้นได้ก็เลยมาถ่ายให้ดูค่ะ นี่เป็นสีขาว แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ จะบานให้ช่วงก่อนวันที่ยี่สิบกว่านี้จะเยอะอยู่เหมือนกัน ไอ้วันที่อ่าใช่ค่ะสิบกว่านี่จะเยอะอยู่เหมือนกัน พอไหว้ผีแล้วก็จะตัดเยอะหน่อยค่ะ <coughs> โอ้ย จุดยากันยุงในสวนแล้วมัน ไอดีดีค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวก็ดอกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ตัดไปเยอะแล้วค่ะ เห็นบอกค่ะ เป็นสีเขียวด้วยค่ะเด้อ เป็นสีเขียวเป็นสีเขียวเป็นสีขาวทางโน้นค่ะ เป็นสีเขียวดอกก็จะน้อยลงแล้วล่ะค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะปีนี้ ดอกสวยเหมือนกันค่ะ สีชมพู เลือดเหมือนกันดอกมันอ้วนๆ เพราะว่าดอกมันตอนนี้ดอกมันไม่ค่อยถี่แล้วค่ะ ดอกมันถี่ๆนี่ก็จะผอมหน่อยนะคะ บอกจ้ะพาไปเบิ่งนะคะเนาะ ส่วนนี้ก็ บ่ค่อยหลายปานใดสีชมพูตัดไปเนี่ยแหละค่ะ ต้นกระเตียเนี่ย บ่คือสีเขียวกับสีขาวค่ะ สีขาวหลายอยู่ค่ะ สีขาวนี่สีดอกหลายกว่า แต่ว่าดอกน้อยเด้อค่ะ คันหลายแล้วก็สีดอกน้อย ดอกเล็กหน่อยนะคะนะคะ ดอกอ่าน้อยแล้วก็จะอ้วน <laughs> อาจะมีความไม่ไม่สมบูรณ์เหมือนกันค่ะ อ่าดอกเยอะก็ผอม ดอกน้อยก็จะอ้วนให้หน่อยค่ะ ดอกไม่เยอะก็จะอ้วนอ้วนให้หน่อย ดอกสีเขียวนี่อ้วนเหมือนกันค่ะ อ่า แล้วก็ทน ทนน้ำทนไฟอยู่เหมือนกันค่ะ ความยาวเกือบเมตรนะคะ ความสูงนะคะ ของดอกสีเขียว สีขาวก็ก็ยาวเหมือนกันค่ะ แต่ช่วงนี้อ่า มันใกล้ๆจะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ มันจะยาวเอาช่วงเดือนเดือนที่แล้วอ่ะนะ ลืมถ่ายให้ดูก็ยุ่งๆอยู่ ตอนนี้ดอกมันก็ก็เริ่มจะหดหน่อยแล้วค่ะ อยู่ในสวนก็ไม่ถึงกับจะหนาวนะคะ แต่ว่าอากาศลดดอกไม้รู้ไวค่ะ รู้ไวกว่าคนอีก ดอกไม้แล้วก็ผักไม่พออากาศเปลี่ยนนิดหน่อยจะรู้เลยค่ะ อันนี้สูงเมตรกว่าอยู่แล้วค่ะ เมตรสามสิบหรือว่ายี่สิบเซนแล้ว สีชมพูนี้ดอกอ้วนสวยค่ะ แต่ว่าดอกน้อย ปีนี้สีชมพูดอกน้อยค่ะแถวนี้ แต่ว่าอีกสวนหนึ่งก็จะมีดอกให้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ข้างโน้นเด็ดไปแล้วนะคะ เอานอนไว้ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่ตัดแล้วนะคะ เห็นว่าค่ะ ตัดแล้วแล้วก็ฝั่งโน้นสีขาวตัดเอาไว้ จะตัดเป็นร่องๆร่องๆนะจะให้ดูหน่อยนะจ๊ะ ความงามแต่ดูไกลๆมันก็มันมันมันไม่ค่อยโผล่ใบนะคะจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่เป็นสีชมพูสีสวยค่ะดอกนี้ทนด้วยค่ะเสียบแล้วน้ำสะอาดนะคะ ไม่รู้บ้านเรา เอาแต่พันธุ์ซื้อมาจากบ้านเรานะคะ พันธุ์ซื้อในพันธุ์ของคนญี่ปุ่นเขาบริษัทญี่ปุ่นเขาทำแต่ว่าทั้งหมดพันธุ์มาจากบ้านเรานะจ๊ะ สวยมากค่ะ งามอยู่เด้อค่ะเด้องามแล้วก็ทนเสียบแล้วก็ทำให้น้ำสะอาดดีค่ะ อ่าหลายคนจะชอบเพราะว่าเสียบแล้วน้ำไม่สกปรกนะคะดอกไม้นี้ ดอกสวยค่ะเลิศเลอ perfect มากดอกนี้ดอกเดียวๆอยู่คนเดียวนะคะเหมือนกันกับบุญสม ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวจ้ะ ขยัน เกิดเหลือเกินยากกว่าเนาะ พามาดูแค่นี้แล้วค่ะดอกสวนนี้ไม่ใช่สวนใหญ่ๆนะคะความยาวก็ยี่สิบกว่าเมตรเองค่ะ ดอกนี้ก็เลิศค่ะดอกใหญ่อ้วนๆจ้ะ เสียบอยู่ดอกเดียวเดียว ให้ดูด้วยค่ะ บายบายนะคะลาก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะจ้า ดอกไม้ดอกไม้จ้า
เด้อค่ะเด้อคำคำเด็ดดอกไม้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> เห็นบ่ค่ะ อ๋อ น้ำมันขังเด้อค่ะดอกอันนี้มันมีน้ำขังอยู่เด้อค่ะ สีชมพูเด้อค่ะเด้อตัดให้เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็สิตัดสีเขียวน้ำเด้อจ้ะเด้อ ปล่อยสักครู่เด้อเป็นหมู่เลยกำลังสิคำคำน่ะเด้อค่ะมื้อนี้ทายคำโพดที่ดอกสิมืดกับบ่จัก เห็นไหมคะสีชมพูมันบ่แกล้งเนาะค่ะเนาะขอโทษเด้อมันสิเป็นจังไดดอก <laughs> มันอันอย่างนั้น มันอืมครึ้มแล้วเด้อค่ะมันอืมสี่อันหกโมงแลงแล้วห้าโมงกว่าแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่พาตัดดอกไม้เด้อค่ะอยู่เป็นหมู่เลย เหมือนมันค่ำๆบ่ ตัดดอกไม้จะเข้ากันเป็นดอกไม้กันน้ำกันค่ะ งามอยู่จ้ะ ตัดดอกไม้ตัดดอกไม้ค่ะตัดดอกไม้ได้จ้ะ สิหอบดอกไม้ให้ดู โอ้ยที่ไหนถือกล้องให้ค่ะมึง เฮ็ดเองตัดเองนะคะมึงนี่ ตั้งกล้องเองตัดกล้องเองนะคะเห็นไหมค่ะ เดี๋ยวสิหอบดอกไม้ไม่เป็นค่ะตัดได้หลายแล้วล่ะ ตัดได้เยอะแล้วนะจ๊ะ ดอกไม้จ้ะดอกไม้เห็นป่ะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ดอกสีเขียวค่ะเดี๋ยวนี้ ร่องนี้จะเป็นสีเขียวเยอะค่ะ รอสักครู่นะคะจ้ะ ดอกไม้มาให้ดูเยอะๆจ้ะ กำลังรวบรวมดอกไม้อยู่ เห็นบอกค่ะ เห็นปะ อันนี้สามต้น ก็จะเด็ดขายไอเอาใบใส่ด้วยค่ะเวลาเราทำกำดอกไม้นะคะใบไหนมันสวยๆก็จะเอา ใส่อะไรนะ กำมันไอ้รัดใส่กับใบมันด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปเอา ยกดอกไม้มาให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะรอสักครู่รอสักครู่ รอสักครู่รอสักครู่ เอาสีอะไรดีเนาะสีชมพู โอ้ ชมพู่รอสักครู่เด้อค่ะเด้อกำลังออกเป็นดอกสวยงาม งามอยู่จ้ะ จะทำทายของทางพวกเสียงรถกระเรียนนะคะ ส่วนนี้อยู่ไก่ข้างทางอยู่ค่ะแต่วันแบบข้างทางใหญ่ดอกเลยค่ะ ข้างทางที่ไหนหน่อยเลยเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ค่ะ สีชมพูเด้อจ้ะเด้อเห็นบ่ เป็นสีชมพูจ้ะ สวยอยู่เด้อ เห็นบ่ต้นเตี้ยๆค่ะต้นนี้ตัวเตี้ยตัวนี้ตัวยาวอยู่เด้อจ้ะยาวยาวยาวอยู่เด้อค่ะเด้องามอยู่เด้อเห็นบ่ เก็บเลยคือเก็บของดอกไม้จ้า แล้วจะให้ดูสี สีขาวด้วยค่ะรอสักครู่นะคะ เดินผ่านหน่อยขอเดินผ่าน <laughs> ขอเดินผ่านหน่อยนะคะ ขอเดินผ่านหน่อยขอเดินผ่านหน่อย สีขาวนะคะ สีขาวก็อุ้มไม่ได้เยอะแยะหรอกเพราะมันสีขาวมันก็ยาวๆเด้ค่ะเด้ เห็นป่ะคะ สีขาวด้วยค่ะเด้อนี่ สีขาวจ้ะสีขาวกำสีขาวมาให้ดูนะจ้า ดูสีขาวดูสีเขียวดูสีชมพูค่ะอันนี้มีสามสีนะจ้าบ้าน Bunsom สีขาวด้วยสีเขียวด้วยจ้าบายบาย